วันนี้มาจัดมุมที่นอนแล้วเปลี่ยนผ้าปูเซตใหม่นะคะ วันนี้ได้ผ้าปูลายใหม่มาน่ารักมากผ้าปูพิมพ์ลายทอละเอียดจาก
ด้วย
Cotton Number 6 ในแพ็กเกจก็จะได้ผ้าปูปลอกหมอนหนุนปลอกหมอนข้างรวมถึงนวมผืนใหญ่ไซส์6ฟุตแบบนี้แพ็คแยกแล้วก็ห่อมาให้ดีแบบนี้เลย
นี้เลย
มีถุงกระเป๋าเก็บไว้ใช้ซ้ำได้ทั้ง2ใบเลยผ้าปูไซส์ 3.5 ฟุตเขาก็จะแพ็ครวมกันกับปลอกหมอนหนุนปลอกหมอนข้างที่ได้มา2ใบ detail ของตัวผ้าปูจะเป็นสายคาดรัดมุม4มุมกับสายคาดเสริมแบบสายคาดเสริมตัวนี้จะทำให้ผ้าปูมันไม่ลอยขึ้นมาจากตัวฟูกนะ
ตัวนี้
สายคาดก็ทำการรัดตัวผ้าปูลงไปข้างล่าง แล้วก็ตัวนี้ใส่ง่ายมาก ผ้านวมถามว่าได้ไซส์กี่ฟุต ผ้านวมได้ไซส์6ฟุตค่ะ ถึงแม้ว่าผ้าปูเราจะเป็นไซส์ขนาด 3.5 ฟุต นวมตัวนี้ก็จะเป็นนวมแบบ two-tone มีลายปริ้นด้วย แล้วก็จะมีสีพื้นครีมไข่เข้าคู่กันแบบนี้เลย พอปูเสร็จแล้วน่านอนน่ารักมาก แล้วรุ่นนี้จะมีปลอกผ้านวมด้วย ถ้าใครไม่อยากได้ผ้านวมผืนใหญ่เอาตัวปลอกไปสวมกับนวมผืนเดิมก็ได้นะ